ก็สวัสดีน้องๆและเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel นะ เมื่อคลิปที่แล้วพี่ลองเอา Gargoyle เป็น พี วี พี ใช่ปะ เออ เดี๋ยววันเนี้ยจะลองเอา Gargoyle ไป Co-op ดูว่าจะไหวหรือเปล่า เซตที่ใช้ก็คือตามนี้เลยนะ มี Gargoyle มี Trapper มีผีเสื้อ มีนักบวชไว้สำหรับสลับตำแหน่ง อันนี้จำเป็นจริงๆนักบวชอะต่อไปก็ตัวเยลลี่นะฮีโร่เราก็คือจะใช้ Gadget เพื่อเพิ่ม damage ให้ Gargoyle หน่อยนะ เพราะว่าจากที่ พี วี พี ไปเมื่อวันนั้นนะรู้สึก damage มันเบาๆนะ ก็เลยลองใช้ Gadget ดูก่อน ไม่รู้จะ work หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปกันเลย Co-op ที่ด่านสิบนะ ไปฮะ ก็คือหลังจากนี้คิดว่าอยากจะทำแบบว่าเอาตัวแปลกๆลง co-op อะเออ ไม่รู้จะ work เปล่า แบบว่าเอาตัวที่คนเขาไม่ค่อยนิยมเล่นมาลง co-op อะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นี่เห็นไหม ตัวที่เป็นรูปปั้นตกลงมาแล้ว วิธีเล่นเราก็คือจะจัดให้มันคล้ายๆกับการเล่น Blade Dancer นะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่าต้องลองก่อน เพราะว่ายังไม่เคยเอามาใน co-op เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะ work นะ นี่เห็นปะ เราก็ยัดเวลโอ้ยแต่บอสตัวแรกมันเป็นไอตัว Puppeteer น่าจะโดนขยื่นตำแหน่งแน่เลยโอ้โห ไม่เหลือ โดนขยับตำแหน่ง เดี๋ยวจะจัดใหม่ก็ยากเลยด้วยนะ ทีนี้นะโอ้เดี๋ยวเราลองขยับตำแหน่งก่อน อ่า ได้มานาเลนนะ ดีเลย นี่นะ โอเค สวย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ การจัดตัว Gargoyle ของเรา เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นตั้งใจจัดแป๊บหนึ่งนะ ต้องยังไงต่อดีวะ กินไป ตัวไหนไม่ต้องการแล้วก็กินไปนะ เนี่ยไอ้พวกที่แบบตกลงมาเป็นตัวหลับเนี่ย กินให้หมด โอเค น่าจะ work ในระดับหนึ่งแล้ว damage มันเบาเหลือเกินดูดิ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเลเวลสูงๆนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ให้เขาแบกไปก่อน ฮึบ ไอตัว Gargoyle ไม่ตกเลยนะ อยากลองลองเอาผีเสื้อยัดเข้าไอตัวรูปปั้นดีไหม เพราะว่าพี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า ลองยัดไปก็แล้วกัน ช่องมันเต็มอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ก่อน โอ้ ลองยัด เอ้ย เดี๋ยวยัดไอตัวกับดักก่อนก็ได้ เนี่ย ช่องเต็มแล้วอะลองยัดใส่ไอตัวรูปปั้นแล้วกันเนาะ คือตกยากตกเย็นแท้ล่ะ อืม โอ้โห ออกยากออกเย็นแท้ เฮ้ย ทำไม Gargoyle ไม่ออกเลย อืม ไม่ออกแล้ว เราก็สลับมาอย่างนี้ โอเค แต่ไอตัวที่แบบ เนี่ย ถ้าสมมติมันมีไอ้ buff เสียเป็นพิษใช่ปะ แล้ว buff พิษ ถ้ามันอยู่ในช่องของ ไอตัวที่เป็นรูปปั้นอะ เออ มันไม่ตายนะเว้ย มันยืนอยู่อย่างนั้นอะ พิษทำอะไรไม่ได้ โคตรเอา โอ้โห โอ้โห ไม่น่าพูดถึงบัฟพิษเลยนะ มาทันที แต่ก็ดีเหมือนกัน ไอช่องนี้ ไอช่องที่โดนพิษเนี่ย ใจจริงคืออยากเอา Gargoyle มาลงมากเลย ทีนี้ เราก็ อืม โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ ยัดเลเวลนะ ยัดเหลี่ยมให้มัน โดยการใช้ผีเสื้อหรือใช้ไอตัวเยลลี่นี่ก็ได้ กินไปกินมา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราส่งพิษไปหาเขานี่ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม ทำเล่นไปมันก็รัวอยู่นะ แต่ไม่ค่อยแรงอะ่ะ เห็นปะ มันก็ ยิงตายก่อนที่จะไปถึง ฝ่ายตรงข้าม กว่ายิงตายก่อนที่จะไปถึงเลนกลางอยู่นะ ทำเล่น เฮ้ย เอาเรื่อง ยัดไปก่อนแล้วกันไว้กิน โอ้ย ถ้าไอช่องพิษเป็นกากอยนะ คือโหดเลยอ่ะ กิน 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 โอ้ย ทำไมต้องเป็นไอตัวนี้ด้วย สวย นี่ ทีนี้เราก็แบบว่า ยัดได้ผีเสื้อมายัดเวลกับตัวที่ไม่ต้องการก็คือเอาไอตัวเยลลี่กินให้หมดไปเลยนะ เราเซตตัวเสร็จแล้ว เซตแบบ Blade Dancer ไปเลย รู้สึกว่า คุ้มที่สุดแล้ว damage ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะ เออฮะ แต่มันรัว มันยิงเป็นหมู่ มันถ้าไอตัวสีแดงเนี่ย มันยิงกระจายใช่ป่ะ มันยิงเป็นหมู่ มันเป็น area damage เฮ้ย ขึ้นแสนอยู่เมื่อกี้หน่อยนึง ทีนี้เราก็ กินตัวลงตัวได้เรื่อยๆเลยนะ ตอน ตราบใดที่เรายังมีมานา ก็คือ ลงตัวเพิ่มเลเวลได้เลย กินเรื่อยๆ เอาแล้วเราจะโหดกันแล้ว โอ้โห เนี่ยแม่ง กำจัดไม่ได้ด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะ ว่าไอตัวที่เป็นรูปปั้นเนี่ย เลเวลเหลี่ยมมันสูงขึ้นแล้วมันมีประโยชน์หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าช่วยอะไรหรือเปล่า พี่คิดว่าเอาไอตัว Gargoyle เนี่ยไปเล่นแบบ ด่านพวกด่านเจ็ดด่านแปดอะไรไหวอยู่นะทำเล่น ถึง damage มันจะดูเบาก็เหอะ โอ้ย โอ้โห โดนแต่ตัวที่แบบว่า ตายเลย โดนสามตัว มานาหายอีก เราก็ ปึ๊บ แล้วมันไปเพิ่ม โอ้โห เพิ่มแต่ไอตัวที่เป็น รูปปั้นนะ เนี่ย จัดแบบนี้เลย เล่นคล้ายๆ Blade Dancer อะ พี่ว่าเอาไปเล่นพวกด่านเจ็ดด่านแปดด่านเก้าไหวอยู่นะ ทำเล่น ถึง damage มันจะดูแบบเบาๆก็เหอะ อุ้ย ต่อไปนี้ก็จะเห็นตัวแปลกๆใน Co-op นะ ก็ติดตามกันด้วยว่าคลิปต่อๆไป พี่จะใช้ตัวไหนมาเล่น Co op นะ แต่มีแผนอยู่ โอ้โห โดนแต่ตัวรูปปั้นว่ะ แค่ตัวอื่นตั้งเยอะแยะไม่โดน คลิปต่อไปอ่ะ อาจจะเอาไอ้ดาบอ่ะ ดาบที่ปลดล็อก talent แล้วอ่ะ เออมา ลองมาเล่น co-op ดูดาบใช้ talent ตาสีม่วงอ่ะ ฝั่งซ้ายนะอ่าฮะ น่าจะสนุกดี ปึ๊บ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ใครอยากให้แบกก็แชท Facebook มาเหมือนเดิม Facebook พี่อยู่หน้าวอล YouTube ถ้าพี่แบกผ่านก็ รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยละกันอ่าฮะ แต่ถ้าแบกไม่ผ่านใช่ปะก็กดให้อยู่ดีนั่นแหละ ว้า โอ้ย หมดตี้ดูทรงแล้ว โอเค ทีนี้เราจะต้องยอมเสียตัวเจาะเกาะไปตัวหนึ่ง ตัวแห่ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันเป็นอีอย่างเนาะโดนไอตัวรูปปั้นนี่เวลเจ็ดแล้วคิดดูเจ็ดเหลี่ยมไปแล้ว ตัวอื่นมีเยอะแยะไม่โดน โอ้โห เอาวะ เนี่ยถ้าเกิดได้ buff mana เลนใช่ปะ มันก็จะสบายแบบนี้แหละ มันก็จะสามารถ เอาไอตัวเยลลี่กินเพิ่มเหลี่ยมได้แบบเรื่อยๆ โดนแต่ละตัว ว่าจะปวด เราก็ กินไปเรื่อยๆ แต่คิดว่า พอถึง Grandmaster น่าจะยับแหละ ดูทรง น่าจะโดนผสมแบบ เละเทะไปหมด พอก่อนละกัน ปึ๊บ เฮ้ย damage ขึ้นสองแสนอยู่นะ แสนสองแสนอยู่ทำเล่นพอเหลี่ยมสูงๆอ่ะ พอแบบโดนไอ้แห่เยอะๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากให้แบกอะไรประมาณเนี้ย พี่ก็จะเล่นตัวดีๆนะ ก็จะเล่น Demon Hunter อะไรพวกเนี้ย อ่าฮะ ไอตัวพวกนี้คือแบบ เอามาลองเล่นดูสนุกสนุกเฉยๆ อยากรู้ว่า damage ตอนจบเกมอะ จบชั้นมันจะสักประมาณเท่าไหร่นะ จะน่าเกลียดหรือเปล่า นี่ยังลุ้นอยู่เลยเนี่ยว่า พอผ่านด่านไป damage จะถึงสามร้อยล้านหรือเปล่า เนี่ยน่าจะโดนสลับยับแหละ โอ้โห น่าจะแพ้ที่อันนี้แหละ ดูทรงแล้ว จ้า หมดตี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นแป๊บนึง โอ้โห แล้วดู โดนเลเวลเจ็ดทั้งสองตัว โดยเจ็ดเหลี่ยมทั้งสองตัวเลย ไอ้ Gargoyle ตัวตื่นก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่ตกลงมาสักทีนะ ลงทุนลงทุนเลย นี่ โอเค อย่างน้อยเราก็มี Gargoyle ที่โจมตีได้สี่ตัว แล้วเราก็ ทำการ กิน จริงๆพี่ปลดล็อกไอ้ talent ของ Blade Dancer มา ว่าจะเอามาลองเล่นใน Co-op เหมือนกัน แต่ยังไม่ได้เอามาลองเลย ขอเล่น Gargoyle ก่อนแล้วกัน โอ้สวยครับ ก็เราก็มาให้เขาแบกเนาะ เหลือแค่ตอนนี้เหลือแค่อยากรู้ damage ตอนจบเกมเฉยๆแค่นี้แหละ ว่ามันจะสักเท่าไหร่ อืม ยับเยินฮะ ยับเยินฮะ ก็เรียบร้อยนะ ดูก็รู้ใครแบก เฮ้ย ทำเล่น damage รวมกัน สามร้อยแปดสิบ ล้านอะพี่ว่าเล่นด่านพวกด่านหกด่านเจ็ดอะไรไหวอยู่นะ ก็ลองเอาไปเล่นสนุกกันสนุกกันได้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการเอา Gargoyle มาเล่นใน Co op นะ เออเออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วย ก็จะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ เพราะว่าพี่จะดูโฆษณาเพื่อที่จะรับเหรียญเพิ่มนะ โอเค ถ้าใครอยากให้แบกก็แชท Facebook มาได้เลย เดี๋ยวแอด ไอ ดี อะไรกัน โอเค ถ้างั้นพี่ก็ไปแล้ว ขอบคุณมาก บ๊ายบาย